เรื่องจริงผ่านจอ ใครจะคาดคิดเลยครับว่าการที่เราปล่อยให้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเพียงลำพังในบ้านของตนเอง อาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับพวกเขาได้ ทั้งที่หลายต่อหลายคนมองว่าบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่ปัจจุบันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับ เพราะที่ผ่านมาก็มักจะมีเหตุให้เตือนภัยและเตือนใจผู้เฒ่าผู้แก่มาตลอดหลายเหตุการณ์ด้วยกัน ล่าสุดได้เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วกับคุณตาและคุณยายในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่ทำเอาพวกเขาเกือบต้องจบชีวิตลง
ใครไม่รู้มาสองคนพ่อลูกมันมาถึงมันก็คุยไม่กี่คำหรอกเหมือนรู้จักกันแต่ไม่เคยเห็นหน้าแม่ว่าอย่างนี้
ไปอยู่มาตั้ง20-30 ปีเรื่องไม่เคยมีเรื่องมีราวสักที เพิ่งจะมีนี่แหละ
เราก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะมาเกิดในบ้านเรา มันไม่เคยจะมี ถ้ามีคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านก็ เรียกแกหน่อย วิ่งผ่านไปผ่านมาก็เรียกกันหน่อย เห็นผิดสังเกตก็ให้เรียกกันสักที
เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่บ้านน้อยนาดีอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา ในขณะที่คุณตาวัย 74 ปีและคุณยายวัย 72 ปีซึ่งทั้งคู่เป็นพี่น้องกันนั่งพูดคุยกันอยู่ใต้ถุนบ้านของตนเอง จู่ๆก็มีชายแปลกหน้ากับเด็กวัย 12 ปีเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับทำอะไรบางอย่างขึ้น
อยู่กับลูกสองคนก็เหมือนอยู่คนเดียวแหละกลางคืนมันก็ไปทำงานเช้ามันถึงกลับเนี่ย
แล้วพี่ชาย
ชายอยู่หลังบ้านเขาปลูกกระต๊อบอยู่หลังบ้าน
ครับ
เขาเดินมาเล่นวันนั้นน่ะ
ครับ
เดินมาทุกเช้าทุกเย็นนั่นแหละมาคุยกันเรื่องไก่เรื่องมะพร้าวแก่อะไรกันนี่แหละคุยเล่นกัน ดูอยู่แล้วไอ้นี่มันมา ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
คุณยายบอกว่าชายดังกล่าวขับรถจักรยานยนต์เข้ามาพร้อมกับบอกว่าจะมาทำบุญที่วัด แต่เห็นคนเยอะไม่กล้าเข้าไปในวัดจึงขอแวะมานั่งเล่นที่บ้านหลังนี้ก่อน
มันบอกมันมาวัด จะเอากระแป๋งผ้าป่ามาถวายทีนี้คนมันเยอะ ก็เลยมานั่งเล่นว่างั้น มันก็เลยถามลุง ว่าลุงกินเหล้าไหม ลุงเขาก็บอกว่ากินก็นั่งเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยโต๊ะอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เทให้หน่อยนึงนิดเดียวแหละเทให้อะ แก้วมันเล็กๆแล้วพวกแก้วมันมาพร้อม
หลังพูดคุยจนสนิทสนมชายดังกล่าวก็ออกอุบายชวนคุณตาดื่มเหล้าที่เตรียมมา ในที่สุดคุณตาก็ดื่มเหล้าโดยที่ไม่รู้เลยว่าในเหล้านั้นมีอะไรผสมอยู่
ลุงก็กินไปแป๊บเดียวหงิก หงายท้องลงไปเลย อ้าวก็ยังว่าเขาแกอยู่ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ วัดเพิ่งจะว่างเลยอย่าหาทำไปทั่วก็เลยว่างี้ พูดเล่นกับแกนะแต่แกไม่รู้ตัวแล้วแหละ
คุณยายบอกกับทีมงานอีกว่าหลังจากที่ตาล้มตัวลงนอนชายผู้ก่อเหตุก็อาศัยจังหวะนั้นเข้ามาพูดคุยกับคุณยายอย่างสนิทสนมเหมือนรู้จักกันมาก่อนจากนั้นไม่นานคุณยายก็เริ่มสลึมสลือแล้วลุกเข้าไปในห้องน้ำ แต่ไปได้ไม่ไกลครับคุณยายก็ล้มลงนอนราบกับพื้นไปเสียก่อน
แล้วมันก็มานั่งลูบขาว่ายายอ้วนจังอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ตัวเองแซกมือยังไงก็ไม่รู้ปวดท้องเยี่ยว ก็เลยเข้าห้องไปจะไปเยี่ยวห้องน้ำ เลยไปไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ ไม่รู้สลบแต่ตอนไหน
ไม่รู้ว่าคุณตาและคุณยายโดนสารอะไรเข้าไป เพราะว่าหลังเกิดเหตุชายรายดังกล่าวก็หลบหนีไปทันทีโดยทิ้งคุณตาและคุณยายนอนแน่นิ่งในท่านั้น1 วัน 1 คืนด้วยกัน
กลับมาจากทำงานกลับมาก็เห็นตาแกนอนอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ เรียกแกเพราะเห็นแกเมาทุกวันอยู่แล้ว ก็มาดึงผ้าปิดให้เขา พอดึงผ้าปิดเสร็จแล้วก็เอากับข้าวมาเก็บตอนนั้นยังไม่ได้สังเกตอะไร แล้วก็เรียกแม่ ว่าแม่ตื่นหรือยังลุกขึ้นมาฉีดยาก่อนนะ แกก็บอกตื่นแล้วแต่มันลุกไม่ได้ แกลุกไม่ได้เอากับข้าวไปแช่เสร็จผมก็เปิดประตูเข้าไปดู แกก็นอนแช่พื้นนอนอยู่กับพื้นนะ นอนมีฉี่มีอะไรเต็มไปหมดเลย แล้ว ตอนนั้นผมยังไม่ได้คิดอะไรก็เอาประคองตัวขึ้นมาก่อน
คุณบัญชาลูกชายของผู้เสียหายรีบไปขอความช่วยเหลือจากญาติๆและผู้นำในพื้นที่ หวังจะพาคุณตาและคุณยายไปหาหมอโดยเร็วที่สุด
ได้รับโทรศัพท์นะครับว่าให้มา รับผู้ป่วยนะครับไปโรงพยาบาล ผมก็มาเจอ คุณตากับคุณยาย สองคนนะครับ ผมก็รถผมเนี่ยไม่สามารถที่จะรับผู้ป่วยไปหมด ผมก็โทร อาจารย์เอ็กซ์นะครับรถจิตอาสาท่าตะเกียบมาช่วยรับส่งไปโรงพยาบาล
หลังจากที่เราได้รับแจ้งนะครับ เราก็ใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน 10 นาทีครับมาถึงที่บ้านคนป่วย เราก็ประเมินด้วยสายตาเนี่ย เหมือนคนป่วยทั่วไปครับพอเรามาตรวจที่ตัวตาก่อนตัวตานี่ร้อนมาก ร้อนแล้วก็ริมฝีปากเนี่ยมีเหมือนคราบยาหอมติดอยู่เราก็ตรวจข้างในว่ามีอะไรที่ อยู่ในปากหรือเปล่าเพื่อจะกั้นทางเดินหายใจของตา แล้วเราก็วัดความดันตานะครับได้240แล้วก็เลยประสานไปทางโรงพยาบาลก่อนว่าแจ้งอาการคนไข้ว่า ลักษณะคนไข้มีอาการไข้สูงเพ้อ ถ้าโรงพยาบาลมาช่วยสับเปลี่ยนได้ไหม โรงพยาบาลก็ประเมินว่าเราสามารถนำส่งได้ ก็ช่วยกันปฐมพยาบาลตา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยท่าตะเกียบประเมินอาการเบื้องต้นพบว่าผู้ป่วยทั้งสองมีไข้สูงตัวสั่นเกร็งตาลอย จึงประสานโรงพยาบาลท่าตะเกียบและรีบนำตัวคุณตาคุณยายไปส่งโรงพยาบาลทันที แต่ด้วยอาการที่พบเจอมีความรุนแรงมากพอสมควรทั้งคู่จึงถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเป็นการด่วน
ประวัติเบื้องต้นที่ได้รับก็คือ 1 คือคนไข้เหมือนหมดสติพูดจาสับสน แล้วก็มีน้ำลายฟูมปาก มีอาการเกร็งเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มาที่ โรงพยาบาลที่ท่าตะเกียบเบื้องต้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของความดันสูง มีไข้ แล้วก็ ตัวของม่านตาเนี่ยขยายนิดนึงนะคะชีพจรเต้นเร็ว ความรู้สึกตัวยังโอเคอยู่นะคะ ก็เลยส่งตัวต่อมาที่โรงพยาบาลพุทธโสธร นะคะให้สารน้ำแล้วก็เจาะเลือดเบื้องต้นดูเบื้องต้น
ทั้งสองคนมีอาการ
อาการคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าคุณตาเนี่ยอาการจะเยอะกว่าซึมเยอะกว่านะคะ แล้วก็การโดยรวมของคุณตาจะเยอะกว่าคุณยายค่ะ
มันเอาเหล้ามาให้กินน่ะเหรอ
เราข้ากูตั้งจักนี้แหละ
แม่มันให้แม่กินนิดนึง
บ่ได้ยิน
คุณยายพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้2 วันคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ เนื่องจากอาการของคุณยายดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถามตอบได้ญาติก็เลยพากลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน ส่วนคุณตาขณะนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากคุณตาได้รับสารพิษโดยการดื่มเข้าไป และสารพิษก็เข้าไปทำลายระบบในร่างกายบางส่วนจนส่งผลให้คุณตายังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
เบื้องต้นสงสัยว่าอาจจะมีได้รับสารบางอย่างมาหรือเปล่า เพราะว่าอาการของทั้งสองคนเหมือนกันนะคะ คือเนื่องจากว่าสถานการณ์ที่ส่งตัวคนไข้มาผู้ป่วยอยู่บริเวณเดียวกัน มีอาการคล้ายๆกันนะคะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน แต่ว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลหรือว่า เขาเรียกว่าหลักฐานแสดงต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้แค่สันนิษฐานนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าจะต้อง confirm วินิจฉัยเบื้องต้นคงจะต้องส่งผลเลือดหรือว่าปัสสาวะเบื้องต้นไปอีกทีหนึ่ง
เขาก็ถามเรื่องอาหารที่เราทำให้เขากินทุกวันว่าเราทำอะไรเขากินมั่งตอนเช้าทำอะไรกินมั่ง เพราะว่าสองคนเนี่ยเขามีสารบางอย่าง ในร่างกายเหมือนกัน เขาก็จี้มาตรงที่ว่าเราทำกับข้าวอย่างเดียวเลยตอนนั้น เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็พูดตามที่เราทำให้ทุกวันนั่นแหละ
ทำอะไรให้แกกินบ้างนะครับ
วันนั้นผมก็มีลวกดอกแคตำน้ำพริกกะปิแล้วก็ทอดปลาดุก
ก็คือเป็นอาหารที่แกกินทุกวัน
แกกินทุกวันอยู่แล้ว
ไม่มีใครรู้ว่าคุณตาและคุณยายได้รับสารพิษอะไรเข้าไปในร่างกาย และก็ไม่มีใครรู้ว่าชายแปลกหน้าที่เข้ามาในบ้านจะเป็นคนลงมือทำหรือไม่ ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายเมื่อคุณยายกลับมามีสติ และก็เรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดให้ลูกๆฟัง บวกกับลูกสาวของคุณยายได้นำบัตรสวัสดิการไปใช้ซื้อของแต่กลับใช้ไม่ได้ นั่นก็เพราะว่ามีคนใช้สิทธินั้นไปก่อนหน้านี้แล้ว
คือเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอ่ะ จนอาการแกไปนอนได้ 2-3 คืนมั้งเราก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยจะใช้บัตรประชารัฐแกไปรูดผัดแพมเพิร์สถึงได้รู้ว่า บัตรของนางลำดวนถูกใช้งานไปแล้วเอ้าเฮ้ย แสดงว่า ต้องถูกขโมยต้องมีคนขโมยไปอย่างเงี้ยนั่นแหละถึงได้รู้แล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงแล้วน้องชายไปแจ้งความ
หลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าตะเกียบก็เร่งสืบหาเบาะแสทันทีหวังจะจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด และอีกอย่างเหตุลักษณะนี้ก็เพิ่งจะเกิดขึ้นในพื้นที่นี้เป็นครั้งแรกด้วย ผ่านไปราว1 สัปดาห์ก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสระแก้วได้รับแจ้งว่ามีชาย2 คนพ่อลูกวิ่งราวทรัพย์ในอำเภอปางสีดา
ก็คือได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ191ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วว่ามีเหตุวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่สภ.ปางสีดา แล้วก็ลงไปที่เกิดเหตุได้สอบถามผู้เสียหาย โดยผู้เสียหายแจ้งว่าได้ออกมาจาก ไร่ที่ทำงานของเขาขับมาตามถนน มุ่งหน้าไปยังแยกหนองเตียน ในพื้นที่สภ.ปางสีดา ระหว่างที่ขับมาบนถนนเนี่ยได้มีชายสองคน ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเทียบข้างและได้ทำการกระชากกระเป๋า โดยได้เงินสดไป 4,000 แล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังอำเภอ เมืองจังหวัดสระแก้ว
หลังรู้ตัวว่าผู้ก่อเหตุหลบซ่อนตัวอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการบุกเข้าไปจับกุมทันที ซึ่งจับได้ทั้งชายผู้ก่อเหตุและลูกชายของเขา จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นภายในห้องพักก็พบกับหลักฐานที่สำคัญหลายรายการด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดก็คือของกลางในการมัดตัวว่าชายรายนี้คือคนร้ายครับ
ผู้กองและทราบได้ไงครับว่าหลังจากจับแล้วว่านายเยี่ยมเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุสองตายายที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
เราได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดครับ ว่าที่ฉะเชิงเทรากับที่สระแก้วเนี่ยลักษณะคล้ายกันใช้รถมอเตอร์ไซค์คันเดียวกัน แล้วก็ คนที่เป็นคนขับเนี่ยใส่เสื้อลายพรางเหมือนกัน แล้วก็ใบหน้าเนี่ยค่อนข้างชัด ว่าเป็นคนคนเดียวกันครับ
กับเด็กที่ซ้อนมา
ใช่ครับกับเด็กที่ซ้อนมา
ลักษณะเดียวกันเลย
ลักษณะเดียวกันเลย
ว่าใช่แน่สองพ่อลูก
ครับ
แล้วมานอนนี่กี่โมงกี่วันแล้วครับเพิ่งมาครับเพิ่งมานะ กุญแจห้อง ไหนเดี๋ยวคืนเขา
ทันทีที่จับกุมตัวได้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการก่อเหตุที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราทันที ซึ่งเจ้าตัวยอมรับสารภาพพร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมด
รู้จักตากับยายมาก่อนไหม
ไม่รู้จักครับแต่ผ่านๆอยู่ครับ
ผ่าน
ครับ
ไปถึงแล้วทำไงตากับยายเขาอยู่ยังไง
เขาก็นั่งคุยอยู่สองคนไปผมก็ลุกมาไหว้แกแกก็มีเหล้าตังตามแกกินเหล้ามา กินแล้วก็ตามแกดูบุหรี่ก็ ก็ให้แกก็กินด้วยกันแกก็มอง มองนี่ผมมองเห็นตังอยู่ในขันหมากแก ขอตังค์ ผมก็เอามาเลย
ตังเท่าไหร่ที่เอามา
8,000ครับ
ประมาณ 8,000 นอกจากเงินสดในกระเป๋าตังค์แล้วได้อะไรมาอีก
บัตรโทรศัพท์
บัตรโทรศัพท์เครื่องนี้เหรอแล้วก็บัตรนี่ บัตรประชาชนยายกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยาย
ครับ
แล้วเราเอาไปซื้อที่ไหนมา
เราซื้อมาจากทางในเขตเรา
แล้วผสมอะไรให้เขากิน
ไม่มีครับผมก็กินเหมือนกันครับ
ไม่มี
และเมื่อสืบค้นประวัติในการก่อเหตุของคนร้ายก็พบอีกว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้คนร้ายก่อเหตุมาแล้ว 4 เหตุการณ์ด้วยกันซึ่งตระเวนไปก่อเหตุถึง 4 จังหวัดด้วยกันครับ และที่น่าตกใจที่สุดก็คือการก่อเหตุแต่ละครั้งนั้นชายรายดังกล่าวจะพาลูกชายวัย 12 ปีไปก่อเหตุด้วยทุกครั้ง ซึ่งสาเหตุที่ก่อเหตุขึ้นคนร้ายอ้างว่าไม่มีงานทำไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง จึงต้องตระเวนก่อเหตุไปเรื่อยๆค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ล่าสุดคนร้ายถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดสระแก้ว ส่วนลูกชายถูกส่งตัวไปยังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้วครับ
ผมก็สบายใจนะเพราะว่าช่วงยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยเป้าหมายที่เขามองมาเนี่ยมองมาหาผมนี่แหละเพราะบางคนบางพี่น้องบางคนน่ะไปนั่งคุยเขาหาคำปรึกษากับเขาเขาก็บอกแล้วมึงเอาให้แกกินตั้งแต่วันไหนล่ะ มาพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับโยนความผิดมาให้เราทั้งที่ว่าเราก็อยู่กับแม่กันดูกันมาตลอด คราวนี้เราก็สบายใจขึ้นสบายใจมากๆเลยที่ว่ายังจับคนร้ายได้แล้วมีของกลางมีหลักฐานที่อยู่ในตัวของคนร้ายเนี่ย
แล้วตอนนี้เงินตรงนั้นได้กลับมาไหม
เขาเอาไว้เป็นของกลางการสอบสวนก่อน ก็ถามตำรวจแล้ว
แล้วโทรศัพท์เจอไหมครับ
เจออยู่กับมันหมด ทั้งเงินทั้งโทรศัพท์ทั้งบัตรประชาชนแม่
ถึงแม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับสารพิษดังกล่าวยังไม่มีข้อสรุปแต่อย่างใด แต่เพื่อความปลอดภัยของคุณยาย ผู้เป็นลูกสาวจึงตัดสินใจพาคุณยายไปอยู่ด้วยที่จังหวัดชลบุรีทันที เพราะเกรงว่าหากปล่อยให้คุณยายกลับมาอยู่ที่เดิม ก็อาจจะมีมิจฉาชีพมาก่อเหตุซ้ำอีก เนื่องจากทางน้องชายของเธอก็ต้องออกไปทำงานทุกวัน
ก็ห่วงอ่ะไม่อยากให้กลับ ถ้ากลับไปมัน อาจจะไม่ได้นั่งแล้วทีเนี้ยไม่ได้นั่งแบบนี้แล้ว คนน่ะมันไม่ได้มีมันคนเดียวที่เป็นโจรนะในประเทศไทยมีอีกเยอะ มันก็เรียนแบบเนี่ยมันดูรู้หมดแล้วไอ้นี่มายังไงยังไงเนี่ยมันก็เรียนแบบกันมาได้แล้ว โจรมันมีเยอะกว่าคนปกติอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็ระวังยากก็ไม่อยากให้กลับก็อยู่กันอย่างนี้แหละ
หลังเกิดเหตุร้ายขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านน้อยนาดี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหมู่บ้านก็เรียกชาวบ้านประชุมทันทีพร้อมกับหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก โดยจะติดตั้งกล้องวงจรปิดตรงจุดสำคัญสำคัญของหมู่บ้าน และก็กำชับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาจจะต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ถึงเรื่องของการเจอคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างถิ่น หรือคนแปลกหน้าทั่วๆไปให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ นั่นก็เพราะว่าคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ หากว่าเจอคนที่ดีก็แล้วไป แต่หากไปเจอมิจฉาชีพที่แฝงตัวมา ก็จะเจอกับเรื่องราวเหมือนกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ดูเรื่องนี้แล้วอย่าชะล่าใจเลยนะครับ หาวิธีป้องกันโดยเร็วที่สุดครับ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้อะครับ สอนให้เราแบบระวังตัวยังไงบ้างครับ
ไม่ก็ระวังตัวเสียสีกลัวๆอยู่แล้วเนาะ ระวังไว้มั่งแหละ ใครมาก็ ไม่เข้ากายมันเลย
เจอคนแปลกหน้า ทำยังไง
เดินหนีมัน
ส่วนใครที่กำลังคิดจะก่อเหตุแบบนี้ คิดใหม่ครับ อย่าคิดเรื่องชั่วๆแบบนี้เลย ไปหางานทำหาอาชีพที่สุจริตจะดีกว่า มือเท้ามีเท่ากัน สามารถทำอะไรได้อีกตั้งเยอะแยะ อย่ามองว่านี่คือวิธีหาเงินแบบง่ายๆ เพราะอะไรที่ได้มาง่าย มักจะมีผลตามมาง่ายเหมือนกันครับ นั่นก็คือคุณจะต้องติดคุกติดตารางไปตลอดชีวิตครับ
จิตใต้สำนึกของคนมันไม่มี คนแก่ๆอายุขนาดนี้ ขอเขาก็ให้นะ ขอ100 200ก็ให้หมดอ่ะ ไม่ต้องมาทำถึงขนาดนี้แล้วไปบอกตำรวจว่า ไม่ได้เอาอะไรให้แกกินเอาเหล้าให้แกกินแล้วแม่ผมไม่เป็นคนไม่กินเหล้า แค่บอกตำรวจบอกความจริงพูดความจริงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพูด ให้ลดความกล้าลงนิดนึงให้มันเพิ่มความกลัวลงมาบ้าง กลัวว่าอนาคตลูกจะไม่มีกลัวว่าตัวเองจะติดคุก แต่ลดความกล้ามา ลงมาอีกไอ้กล้าอย่างเดียวกล้าทำอย่างนั้นกล้าทำอย่างนี้ แล้วมันผิดทั้งหมดความกล้า มันไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ดีต่อลูกต่อหลานเลย
ภัยวัยเกษียณ ตระเวนหลอกเงิน
1,900ยายก็เขาจะเอาหมดก็เลยให้หมด ก็โดนหลอกชัดๆก็เราไม่รู้
เรื่องจริงผ่านจอ